เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับ ก็ผม Teerapop Gamer นะวันนี้ก็จะมาเล่น มินิเกม EP 40 กันนะครับ โอเคก็บอกเพื่อนก่อนนะครับ อ๋อเพื่อนเราเป็น VIP สุดยอด ก็นอนเป็น VIP นะครับ มาเน่ กายมาเน่ มา เราจะว่าง ก็ได้ intro ใหม่นะครับ ก็นนท์เป็นคนทำให้ บอกกายก่อน โอเค กายไม่สนใจเลย ก็คนเยอะมาก
อะไร
ปรับเป็นปุ่มเล็งก่อน โอเค ก็ เข้าเลย โอ้ย เข้าได้ไหม โอเค เข้าได้ครับ
อืม
เราอยู่สีอะไร ออเรนจ์คนละทีม กดสีส้ม กดสีส้ม เย้ ได้อยู่ทีมเดียวกับเพื่อนนะครับ ได้อยู่ทีมเดียวกับนนท์นะ แต่กายกดเข้าไม่ทัน ว่า กายกดเข้าไม่ทันนะ เคก็เสียใจกับกายด้วยที่อดอัดคลิป เรา คุม เตียงเอง หลบหน่อยนอน ไม่อยากก็รู้ว่านนเป็น VIP แลกแลกแลก แลกให้มันหมดตรูด ก็นี่นะครับ ไหนไปไหนแล้ววะ นี่ครับชมหน้าของคนทำ intro ให้ผมนะครับหยุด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  เรามีกอง หยุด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  เดี๋ยวเราใช้กล่องอุดเองนน โอเค ออกไม่ได้ กูออกไม่ได้ โอเค thank you thank you ไปกลางแล้ว อ้าวจ้า ไม่ถนัดแบบรูปบวกอะ ขอ เอ้า หลุด ไม่ โนเราหลุดเราขอโทษด้วย เราหลุด <laughs> บอกมันก่อน ตายเลย นนกำลังเล่นอยู่นะครับก็ กายอยู่ไหนวะ นัดเราไว้แล้วก็หายไปไหนวะเนี่ย โอเค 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 เราจะว่างครับ EP เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย ว่า เย้เข้าได้เฉย อยู่สีชมพู ชมพู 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 อย่างน้อยก็มีเพื่อนครับ
พี่หงกดสีเขียว
โอ้ เฮ้ยเล่นเซิร์ฟเดียวกันเหรอ
กดสีเขียว
กดสีเขียวไม่ได้
ทำไม
พี่ไม่ใช่ VIP
อ้าว
เขาต้อง VIP เท่านั้น
น้ำตาอยู่สีอะไร
เขียว
เขียวเหรอ
มั้ง
ลองดูน้ำตาก่อน
เริ่มเกมแล้วดูไม่ได้ มีคนชื่อว่าเว็บเกมเมอร์123นะครับ ตัวปลอมพี่เว็บตัวปลอม
เลย เลยพี่หง นี่มาสู้กัน
เล่นกับน้องวุ้นเต้นครับ จะเล่นกับนนท์เล่นกับกายตอนนี้มาเล่นกับน้องแล้ว ขอโทษนนท์เราหลุด ให้อภัยเราเถอะนะ เราหลุดเด้อ
นนท์
เราหลุดเราหลุด เรากางเกงหลุดไม่ใช่ละ โอเคแลกบล็อก โอเคแลกบล็อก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 
เพื่อเขาทิ้งผมไปอะ
เดี๋ยว เขาเรียกว่าอะไร เป็นไร
ตาย
เดี๋ยวชื่อ channel กายกนนท์ก็จะ ทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ มา สเต็ก pickaxe นนท์ว่าไง มันไม่ได้ว่าอะไร นนท์ครับคงจะเล่นสุขสบายแล้วแหละครับเป็น VIP ด้วยนนท์ เราอยากเป็น VIP อะนนท์ นายทำได้ไง ไปเลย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 สลายอบกรอบ โดดอะจุ๊บ หวังว่าเพื่อนจะเอาบล็อกมาให้นะ4บล็อกจะไปทำอะไรกับเขาได้ เวได้ไหมครับ
จะตายดิ
มีทอง
กี่ก้อน
ไม่บอก แอบทองไว้ก่อนครับ โอเค แอบทองไว้ก่อนครับ นั่งคุยไลน์กับเพื่อนแป๊บ
ผมอยากตายอ่ะ
อะไรเนี่ย โอเค ไม่ได้เลยครับเราจะไปหาเพื่อนเรานะ โอเคทำให้ยูบีไปเลย ไหนนนท์
เฮ้ย
ไปเล่นมา มาเล่นกันนนท์ กายหายไปไหนฟะ กายไม่อยากเล่นกับเราหรอ
กายน่าจะ
ขอแสดงความเสียใจกับกายด้วยนะครับ ไว้อะไร2 วิ
หนึ่งสอง
โอเคหายแล้ว ไม่ต้องไว้อะไรแล้ว รอเซิร์ฟบ้างก็ใช่ไงเราก็ต้องรออยู่แล้วดิ โอเค รอเซิร์ฟว่างรอเซิร์ฟว่าง
เราจะบิน
ถ่ายอยู่เปล่าถ่ายสิครับเพื่อนจ๋า โอเคอ้าวเมื่อกี้ยังเป็น VIP อยู่เลย อะโต โอเค อ้าว เซิร์ฟเต็มแล้ว PET เหรอจ๊ะ เราขอทับหน่อยนะ คืออะไรฟะ อ๋อคือเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงของ VIP มั้ง โดดดึงโดดดึง แอบนนกันครับ จุบนนนนเราอยู่นี่ ซับจะว่างแล้วนนนนซับจะว่างแล้ว เตรียมกดรอเลยนนนนนน นนกดรอนนกดรอ เคสยอด สี ยูอยู่สีม่วง และนนเราอยู่สีอะไร นนนายต้องเข้า เย้นนอยู่สีเดียวกับเรา วู้ เย้ เฮ้ยสวัสดีเพื่อนสวัสดีสวัสดีเฮ้ยเซิร์ฟนี้ยังไม่เคยเล่น เซิร์ฟอะไร ชมพูปะทะแดงเหรอ แล้วทำไมเรามีแค่นี้ ใช่ เรายังไม่เคยเล่นเลย ด่าน นี้เลย อ้าวแล้วนนท์อยู่ไหนล่ะ ว่าแต่ว่านนท์อยู่ไหน โอเค แล้วนนท์ไปไหนอะ ใช่ ไม่เท่เลยด่านนี้ จะสนุกไหมว่า ลองดู โอ้ยโอ้ย เราจะต้อง ไม่ตายให้ได้ โอ้ยช่วยด้วย รู้แล้วรู้แล้ว ช่วยเราด้วย โอเค อีกแล้ว แหลกออกอีกแล้วอ่ะ แหลกออกจนไม่รู้จะพูดว่ายังไงแล้ว นอน เราเด้ง นอนอยู่ไหน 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 ถามว่านอนอยู่ไหน นอนอยู่ไหน โอ้ย นอนกด ครับ โอเค อีกสักพักนนจะออกมาเจอกับเราที่สปา มั้ง นนจ้านน อยู่ไหนจ้านน เรารออยู่หน้าเซิร์ฟนะจ้านน นนจ้านนรออยู่หน้าเซิร์ฟนะจ้านน โอ้ดีพี่แท็กเคิลแท็กเคิลแท็กเคิลเหรอ
เขาไม่แต่แท็กเกิล
ไม่ใช่แท็กเคิล แท็ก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 เคิล นนอยู่ไหน
รถแท็ก
นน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 อยู่ไหนนนอยู่ไหน แป๊บนึง เวลาแป๊บ นนอยู่ไหน นนอยู่ หน้าเซิร์ฟ ไม่เป็นไร เล่นต่อ ไปเลย เรา จะ ปิด คลิปแล้ว โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับบ๊ายบาย